และเช้าวันนี้นะครับก็เจอแจ็คพอตจนได้นะสายเบ็ดที่ลงปลาไหลเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปลาไหลอย่างเดียวนะครับที่ติดเบ็ดนะมันมีเจ้างูก้นขบตัวนี้นะครับที่มากินปลาไหลของผมไปด้วยนะแล้วมันก็กอดรัดปลาไหลของผมซะแน่นแบบนี้เลยนะครับปลาไหลตัวนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมดึงหางปลาไหลขึ้นมาเนี่ยไซส์มันก็ไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่นะก็ประมาณเท่านิ้วชี้เราได้นะครับแต่เจ้างูก้นขบตัวนี้นะครับมันไม่ยอมปล่อยปลาไหลของผมเลยนะมันกอดรัดแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะเรื่องอะไรจะปล่อยล่ะครับเพราะว่าอาหารเนี่ยมาถึงปากเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เป็นงูที่ชอบกินปลาแล้วก็ปลาไหลเนี่ยเป็นอาหารเลยนะมันเป็นนักล่าปลาที่เก่งมากๆเลยนะครับเจ้างูก้นขบตัวนี้เนี่ยก็ยังดีนะครับที่มันเป็นแค่งูกินปลาเท่านั้นเองนะถ้ามันเป็นงูพิษรุนแรงเนี่ยความยุ่งยากมันก็มีมากกว่านี้เยอะเลยนะครับผมก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะแล้วก็ปลดโลยางที่เรามัดสายเนี่ยล่ามกับต้นก้าวเอาไว้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะมันก็ยังไม่ยอมปล่อยอยู่ดีนะครับและตรงนี้ก็มาดูกันชัดๆนะเจ้างูก้นขบตัวนี้เนี่ยมันใหญ่กว่าปลาไหลที่ผมได้มาเยอะเลยนะครับลักษณะสีของมันเนี่ยคล้ายๆกับทางม้าลายบนถนนเลยนะครับแล้วส่วนหางเนี่ยมันก็เหมือนกับหัวมากๆเลยนะครับ
ขโมยปลาไหลมาแล้วนะ แน่น งูก้นขบ อันนี้คือปลาไหลของผมนะ รัดอยู่แบบนี้เลยนะครับ ไม่ยอมนะ ปลาไหลใกล้เลย กอดแน่นแบบนี้เลย เป็ด ตัวนี้เห็นไหม มันก็เป็นงูก้นขบนั่นเอง กิน